อัปเดตเจ้าบอมหน่อยดิเจ้าบอม730เหรียญ โอ้โห โหดเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งไปเติมเกาะให้ legend มาเหี้ยเกาะหมด แล้วก็อัปเกรดด้วย อัปเกรดเกาะอัปเกรดเกาะให้แม่งเป็น 3,500 กด stop ก่อนเข้าเกมไป ไปขายดิ จะขายได้ปะวะเหี้ยเข้าเซิร์ฟยากมากเลยนะเว้ยบอมตอนเนี้ยกูบอกให้แม่งเหมือนแบบ เหมือนมันไม่ได้เช่าเซิร์ฟเยอะเหมือนตอนแรกอะเปิดอย่างนั้นอะเปิดให้คนแย่งกันเล่นไอ้เหี้ย มันค้างอยู่ที่20 เปอร์อะ แล้วเข้าไม่ได้เข้าเกมไม่ได้กูจะถอนยังไงควาย เออมึงตลกปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาแล้วมาแล้วไปถอนไปถอน เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เกาะหมด โอ้ยดูดิผมจะถอนแล้วนะทุกคน withdraw ไปดิ คอเก็ตโทโท fail code 5ไอ้เหี้ย fail เหี้ยอะไรล่ะ ทำไมอ่ะกูทำอะไรผิดอีก ต้องถอนขั้นต่ำ40 บีคอยมีบีคอยอยู่ในกระเป๋าอย่างน้อย5ก็5แล้วไง นี่ไง ถอน นี่ไง มากกว่า80เหรียญ จะเป็นแท็ก3อะไร คอ get total claim fail 5โค้ดอะไร อะไรของมึง มันกวนตีนปะ อะไรของมึงไอ้เหี้ย700 บาทกูนี่730 บาทกูนี่ไอ้เหี้ยนี่กูเล่นมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เราเริ่มเล่นแต่ไหน วันที่16ปะ วันที่16จนถึงวันนี้นี่เท่ากับกี่วันวะ15 วัน15 วัน730เหรียญราคา 0.8 บาทไอ้เหี้ยราคา 0.8 บาทแล้วกูมี730เหรียญโอ้600 บาทเลยนะเว้ย600 บาทเนี่ยกูเสียค่าบอร์ดไป250นี่กูกำไรแล้วนะทุกคน ไม่ได้เปิดจอด้วยกำไรแล้วนะ ไอ้ที่จะถอนไม่ได้ คืออะไรวะ มึงจะล็อกทำไมเนี่ย ไอ้ส้นตีนเอ้ยอะไรของมึงวะ มึงโกงกูได้ยังไงวะ ฮะ กูถามมึงตรงๆเลยมึงโกงกูได้ยังไง เนี่ย Bitcoin can only be withdraw deposit log into the Polygon network ก็ใช่ไง ไม่ Polygon จะเข้ามาได้ไง มึงไม่ให้กูถอนไงสัตว์ กวนตีนกูเที่ย มึงไม่ใช่แล้วมึงว่ามึงแปลกๆแล้ว ไอ้ที่นี่คืออะไรเนี่ย เอาทำไมนี่ถอนได้อ่ะ ทำไมฮีโร่เคมได้อ่ะ ไม่ใช่แล้ว ทำไมฮีโร่เคมได้อ่ะแล้วทำไมเหรียญเคมไม่ได้อ่ะฮันแน่ ฮันแน่อะไรของมันวะ ไอ้ที่นี่มันหลอนปะเนี่ยไอ้สัตว์ อย่างอื่นทำได้หมดนะทุกคน ไอสัตว์นี่ไม่ใช่แล้วอาการอย่างนี้ อาการอย่างนี้ โอ้โห แม่เจ้าทำยังไงดีวะทุกคน ลอง refresh ใหม่เหรอ ไอ้เหี้ย refresh ใหม่กูเข้าเซิร์ฟไม่ได้มากเลยเจ้ยเดี๋ยวก็เข้ายากซะด้วยนะ เกมเหี้ยอะไรแม่งเอ้ยต้องให้ด่า นั่นแน่ ไม่ธรรมดาแล้วกูจะเล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ยเกมส้นตีนนี้ แม่งมึงเอ้ย เอาไว้ อัปเดตกันอีกทีกันเพื่อน แม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะไม่รู้จะถอนได้ตอนไหนเนี่ยแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ ไปบอดกูลุยต่อ